ฟ้าวให้เขาเจ้าเอานั้นมาส่ง
เครื่องอนามัย เครื่องถูพื้น
เຄື່องเก่าหั้นนะ
ดูดฝุ่น
แล้วเขาเจ้าต้องเอาตัวนี้ออก
แล่นอัตโนมัติเลยนี่ มันแล่นมาฮู้มาฮู้ไป ฮู้ทำความสะอาดเอง ตามใจเลย ปันเหมือนเก่งกว่าคนอีกนี่นะ ชื่อมัน ชื่อว่าจั่งใดบุอันนี้นะ Xiaomi
บอกเมียบอกเมียบอกเมียเขาเจ้ามาถึงแล้วก็สิอยู่นี่เครื่องสำอาง
แล่นเองเลยนี่ แล่นอัตโนมัติ คักหลาย เรือนใหญ่ๆต้องได้ใช้อันนี้แหละดูด ประหยัดค่าแรงงานแม่บ้าน มันดูดไปเรื่อยๆ บ่อนใดมันเปื้อนมันก็ไปเอง ถูพื้นเอง ดีแต่ว่าตัวนี้ยังบ่แม่นไปถูหลังคาเรือนเทื่อ <laughs> โอ้ ได้เรื่องคัก คักหลาย พู้นน่ะมันถูเองเลย แล่นไปแล้วบ่อนใดเปื้อนมันก็ไปไปเรื่อยๆแหละนี่ บ่ได้ใช้รีโมตคอนโทรลได้นี่ มันจะไปเองเลย พู้นไปแล้ว ย้านไฟมันสิเบิดแล้วบ่มันหนีไปแล้ว โอ้ ไฟมันสิเบิดแล้วเด้มันหนีไปแล้วนี่
อืมไปเฮือนละ
กลับเมือเรือนเพิ่นแล้วนี่
กลับเมือเฮือนเพิ่นแล้ว